การแสดงในชุดนี้นะคะมีชื่อว่าละครเวทีรักดีรักดนตรีไทยค่ะอำนวยการแสดงโดยนายสนั่นมณีสิงห์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดสักแก้ว ฝึกซ้อมโดยนายบรรจบสมบูรณ์กุลท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดสักแก้ว และ นางสาวจุฑามาศจ่าเมือง นางสาวบังออนบุญเจริญ และนายนันทพันธ์อภิชาติกุลธรหากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเรียนเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ปิดโทรศัพท์ เอ่ย พี่วอนเวาวอนหนุ่มสาวปิดโทรศัพท์ เอาเฮ้ย เอา
โทรมาทำไม เขาจะดูหนังกัน
อุ้ย อุ้ยมาอีกแล้ว โอ้โทรติดได้ไงปิดเครื่องแล้วนะเนี่ย เอา จะดูหนัง
โหลอย่าโทรอย่าโทรอย่าโทรเขากำลังดูหนังอยู่
หนังจะชายแล้วหนอ
คนข้างๆเขาจะรำคาญเอา
วอนแม่พ่อปิดโทรศัพท์
พ่อจ๊ะ หนูมีเรื่องอยากคุยด้วยจ้ะ
อะไรเหรอลูก หน้าตาดูมีอะไรในใจนะ
คือว่าหนูอยากไปเรียนดนตรีไทย ที่บ้านรักดีรักดนตรีไทยจ้ะ หนูไม่แน่ใจว่าจะไปดีไหมจ๊ะ
อืม เป็นความคิดที่ดีนะลูก แต่ทำไมถึงลังเลล่ะ
หนูกลัวว่าจะเหงาคิดถึงบ้าน
การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ย่อมมีความท้าทายเสมอ พ่อเข้าใจว่าลูกอาจจะกังวล แต่พ่อเชื่อว่าถ้าลูกตั้งใจจริง ลูกต้องทำได้แน่นอน บ้านรักดีรักดนตรีไทยไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านเรามาก เราสามารถมาเยี่ยมกันได้เสมอ อีกอย่างลูกจะได้เพื่อนใหม่ที่มีใจรักในดนตรีไทยเหมือนกัน คงไม่เหงาหรอกลูก
ดีจังพ่อ งั้นหนูจะลองไปดูนะครับ
ดีมากลูก พ่อภูมิใจในตัวลูกเสมอ ไป งั้นเราไปบ้านครูกันเลยดีกว่าเนาะ
ท่านสมเด็จ พระมหา กษัตริย์ เป็นขวัญชาติธงชัย ของไทยของเธอ เชื่น หฤทัยเรามีธงชัยขวัญใจชาติเอ่ย ชื่น หฤทัยเรามีธงชัยขวัญใจชาติเอ่ย ย เป็นชาติแก้วกันเกต ประเทศเรา ทรงปกป้องประชา รา ให้ร่มเย็น ชื่นพระคุณด้วยทรงการุณไทยอุ่นอกเอ่ย ชื่นพระคุณด้วยทรงการุณไทยอุ่นอกเอ่ย ควรเคารพ โอบพิวาน มันดวงจิตเชิดบูชิดพระคุณไว้ ให้สูงเด่น ดวงใจเธอพระคุณไว้เหลือใดอื่นเอ่ย มัน ดวงใจเธอพระคุณไว้เหลือใดอื่นเอ่ย รวมจงรัก ภักดี มีไว้ เว้น ให้สมเป็นไทยชาติ รักราชเอ่ย
ขอบใจแม่หนูนางรำทุก
คนนะลูก รำสวยทุกคนเลยจ้ะ
เก่งมากจ้ะลูก ลูกแม่ทั้งสวย ทั้งเก่ง แถมยังร้องเพลงไทยเดิมเพราะอีกด้วย ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่จ้าใช่จ้า
โอ้ย เสียงใสอย่างกับนกกระเวก สมแล้วแหละที่เป็นลูกครูน่ะ อย่างนี้สิที่เขาเรียกว่ามะพร้าวหล่นไม่ไกลต้น
ครูจ๊ะ ครูมีคนสืบทอดแล้วล่ะ ถ้าครูตายอ่ะ ครูก็นอนตายตาหลับเลยจ้ะ
แต่ตอนเนี้ยพวกเราตาเหลือกแล้วล่ะ
เหลือกยังไงล่ะ
ก็ตื่นมาเตรียมตัวตั้งแต่ตี 2กว่าจะได้แสดงทีก็เกือบ2 ทุ่ม
เอาละเอาละวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ ขอบใจพวกเอ็งมากละ พรุ่งนี้มากันใหม่นะเด็กๆ ไปไปแยกย้าย
สวัสดีจ้า มีใครอยู่ไหมจ้า
เอ๊ะ เสียงใครล่ะน่ะ
สวัสดีจ้า มีใครอยู่ไหมจ้า สวัสดีจ้าครู
อ้าว สวัสดีพ่อหนุ่ม ไปยังไงมายังไงล่ะ
ผมจะพาลูกมาสมัครเรียนดนตรีไทยจ้า เห็นเขาสนใจเลยอยากให้มาลองเรียนดูอ่ะจ้า
มามา เข้ามานั่งในบ้านดื่มน้ำดื่มท่าก่อน ชื่ออะไรล่ะเราน่ะ
สวัสดีครับ ครู ผมชื่อจันแรมครับ หรือเรียกสั้นๆว่าแรมก็ได้ครับ
อ๋อ เจ้าแรม แล้วสนใจเครื่องดนตรีชนิดไหนเป็นพิเศษล่ะ
ระนาดเอกครับ
เออ ดีดี ดนตรีไทยไม่ใช่แค่มีเสน่ห์และช่วยฝึกสมาธิของเด็กเท่านั้นนะ การถ่ายทอดดนตรีไทยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการรักษาและเผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ต่อไปในอนาคตไงล่ะ
งั้นผมขอฝากลูกไว้กับพ่อครูเลยแล้วกันนะจ๊ะ
ไปลามาไหว้ล่ะ โชคดี ไม่ต้องเป็นห่วงไอ้เจ้าแรมมันหรอกนะ ข้าจะเลี้ยงดูมันเหมือนลูกคนนึงเลยละ
ตั้งใจเรียนนะเจ้าแรม
จ้าพ่อ
โชคดีโชคดี มามามา มาทางนี้ เดี๋ยวครูจะเริ่มสอนพื้นฐานให้เองก่อนนะ นี่เขาเรียกว่าระนาดเอก นั่นระนาดทุ้ม นั่นของวงใหญ่ ส่วนนี่ของวงเล็ก ที่เหลือก็จะเป็นชิงชาบกับมง กลองต่างๆ อ้าว ก่อนที่จะได้จับเครื่อง เองต้องมาทำความรู้จักส่วนประกอบต่างๆก่อนนะ จะได้เรียกถูก นี่เขาเรียกว่าพื้นระนาดเอก ทำจากไม้ชิงชัน หรือไม้พยุงเป็นต้น เป็นอะไรไปหรือเจ้าแรม ทำไมดูไม่มีสมาธิเลยล่ะ
ครูครับ ผมรู้สึกว่าเล่นดนตรีไทยมันยากจังเลยครับ ผมเริ่มเบื่อแล้วครับ
อ้าว เจ้าแรม ทำไมคิดแบบนั้นล่ะ เมื่อก่อนเอ็งยังบอกว่าสนุกอยู่เลยนี่นา
ก็ใช่ แต่มันใช้เวลาเยอะมากเลยนะพี่ บางทีผมก็อยากไปเล่นเกมกับเพื่อนบ้างอะ
งั้นก็ตามใจนะ ถ้าเองเลือกในสิ่งที่เองอยากทำ ข้าคงบังคับจิตใจเองไม่ได้หรอก โชคดีแล้วกัน
งั้นผมไปเลยนะครับครู สวัสดีครับ
ฉันสงสารพ่อครูจังเลยจ้ะแม่
ไม่เป็นไรจ้ะลูก เดี๋ยวก็มีคนมาสมัครเรียนดนตรีไทยที่บ้านเราอีกแน่นอนจ้ะ
ถ้าจอมขวัญเจอพี่แรมที่ไหนนะ จะจัดการซักให้เข็ดเลย คอยดูนะ
เฮ้ย เอ็งเห็นไอ้เปียกนั่นไหมวะ หัดเล่นเกมตั้งแต่เด็กเชียว เอ็งไปไถเงินมันมาสิ มีเท่าไหร่เอามาให้หมดนะ
ได้ครับลูกพี่ เฮ้ย ไอ้น้อง เอ็งเพิ่งมาเหรอวะแถวเนี้ย เอ็งรู้ไหมว่าใครคุม
ถ้าเอ็งอยากมีชีวิตอยู่แล้วก็ เงินในกระเป๋าเอ็งมีเท่าไหร่เอามาให้หมด
ฉันไม่มีจ้ะพี่
เฮ้ย เอ็งอย่ามาโกหก จัดการมันสิ
พี่อย่านะ ฉันไม่มีจริงๆ
เอามานี่ อยู่เฉยๆ นี่ไง เอ็งกล้าโกหกพวกข้าเหรอวะ
เฮ้ย ใจเย็นๆมันยังเด็กอยู่
พี่อย่าเอาเงินฉันไปนะ นั่นเป็นเงินที่พ่อฉันให้ไว้ตอนไปเรียนดนตรีไทยนะจ๊ะ
ถ้าเอ็งอยากได้อะเอ็งก็กลับไปขอพ่อเอ็งใหม่สิวะ ไป พวกเรากลับกันเถอะ
คิดถึงบรรยากาศที่เรากำลังเรียนดนตรีไทยจังเลย แต่มันเรียนหนักมาก ถ้าเราจะกลับไปหาครูอีกครั้ง ครูจะรับเราไหมนะ เรากลับไปหาครูดีกว่าเนาะ
หยุดหยุดหยุด เอ๊ะ นั่นมาไอ้เจ้าแรมนี่
ครูครับ ผมขอโทษ ผมอยากกลับมาเรียนดนตรีไทยใหม่อีกครั้ง ผมทำผิดไปแล้วครับ
อ้าว ลองใหม่อีกสักครั้งนะ
ครูจ๊ะ ฉันกลับมาครั้งนี้ ฉันขอมาฝึกเรียนร้องเพลงได้ไหมจ๊ะ คือฉันอยากร้องเพลงคู่กับน้องจอมขวัญนะจ๊ะ
ไม่นะจ๊ะพ่อ หนูไม่อยากร้องกับคนนี้
ไม่เป็นไรหรอกลูก ลองร้องกับพี่เขาก่อนนะ อ้าว ถ้าเองทำได้ดีและมั่นใจที่อยากจะกลับมา ข้าก็ยินดีต้อนรับเสมอ ดนตรีขึ้นเลย
ขึ้นเลยสิจ๊ะพี่ เอาเพลงเมื่อตะกี้ที่พี่ๆซ้อมกันนั่นแหละ ข้าชอบ อีอี
พี่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวัน แสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่อีกหรือเปล่า เมื่อคราวพี่แรมรักไหล
ไม่เคยคิดถึงใคร
หัวใจพี่ยังห่วงบางอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ช่างพกแต่แก้
ใครใช้มาว่าบอนฉันก็ลำไปอยากคิดมาห่วงใย
ไปรักไม่
ใจไม่ใช่เรานะก็ถึงลำบากเรือดี
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
ไม่อวดนะ
ไม่ว่าสิ
คนอวดดี
จะอวดดี
งั้นพี่ไป
จะไป ใกล้ๆหรือนี่
ก็ยังมาไล่เขาดี
ขึ้นไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู้
เจ้าช่วยไม่ทากทาง
พี่รักแต่แก้วตา
อย่าวางมาจบเลย
พี่รักเจ้าสุดฉันเลย
เอ่ยเสียต้องเบื่อฟัง
เรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะเอ่ย จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
ไม่อวดนะ
ไม่ว่าสิ
คนอวดดี
จะอวดดี
งั้นพี่ไป
จะไป ใกล้ๆหรือนี่
ก็ยังมาไล่เขาดี
ขึ้นไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู้
เต่าชูไม่ทากทาง
พี่รักแต่แก้วตา
โอ๊ย อย่าวางมาจบเลย
พี่รักจนสุดฉันเลย
เอ่ยเสียต้องเบื่อฟัง
เรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะ ขอบคุณครับ
ให้สำหรับนักเรียนนะคะจากชมรมรักดีรักดนตรีไทยค่ะ ซึ่งนะคะในกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ก็มีนะคะในส่วนของคุณครูบังออนบุญเจริญค่ะ เป็นคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะ
ซึ่งเป็นการฝึกซ้อมนะคะในช่วงหลังเลิกเรียนนะคะเพราะว่าเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะคะเพื่อให้เด็กๆได้ฝึกความสามารถนะคะและทักษะต่างๆด้านดนตรีไทยค่ะคุณแนทคะ
คุณครู ใช่แล้วค่ะซึ่งจะเห็นได้จากบนเวทีนะคะจะมีเด็กๆตั้งแต่ระดับอนุบาลนะคะจนไปถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เลยก็เรียกได้ว่าเป็นความสามารถของเด็กๆแล้วก็เป็นความสนใจของเด็กๆอีกด้วยค่ะ
และขอให้ทุกท่านนะคะส่งเสียงปรบมือเพื่อเป็นแรงใจและแรงเชียร์ให้กับลูกๆของเรานะคะชุมนุมรักดีรักดนตรีไทยค่ะ